อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side เช่นเคยนะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมา update patch นะครับ ประจำวันที่ 12 มกราคมนะครับ ก็มีตัวละครตัวใหม่ครับ SSR ครับเข้ามาถึง 2 ตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ครับวันที่ 11 เนี่ยมีข่าวครบรอบ 2 ปีนะครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะ ก็โอ้โห หายกันมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวตัวอัปเดตเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวท้ายๆคลิปนี้เดี๋ยวจะมีน้ำจิ้มให้ดูสักเล็กสักน้อยนะครับ เอาละเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดู update patch ของเซิร์ฟเวอร์ SA กันก่อนเลยละกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มมาครับก็อัปเดตวันที่ 7-9 นะครับ ปิดเซิร์ฟเวอร์ครับ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ให้ของชดเชยครับเป็นคอร์สนะครับ 500 ครับ แล้วก็อีเทเนียม 5,000 นะครับ รายละเอียดในการอัปเดตนะครับ จะมีเนื้อเรื่องเสริมนะครับ เนื้อเรื่องทางแยกก็คือ น่าจะเป็นคารินวองนะครับ ตัวสมัยตอนนู้นเลยนะ ตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ท้าทายครับ binary ปรับจูน แล้วก็เอกสารประเมินนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่า binary ปรับจูนเนี่ย ด่านนี้ยากนะครับ ด่านนี้ยากนะครับ ใครมีน้องที่พวกตีฐานอ่ะ อันนี้เอามาไว้ด้วยนะ ใครมีนายบินนะครับ เอามาใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เล่นให้ดูในไลฟ์วันพรุ่งนี้ละกันนะครับ binary ปรับจูน ยากเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครมีตัวละครครบก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี skin นะครับ skin Summer ครับ Rerun ครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ skin Summer Rerun ครับ มีจูชิยองนะครับ ชิฟูยุ โรซาเรียนะครับ แล้วก็อีกหลายตัวเพียบเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ rerun แต่นี่แปลกใจหนึ่งว่า Summer ชุดใหม่เนี่ยไม่มานะ พวกซิกมานะครับนะแปลกใจนิดหนึ่งนะครับ มาแค่ชุดเก่านะ ชุดเดิมนะครับ ก็ใครที่จะตามเก็บนะครับ ตามเก็บได้เลยนะครับ น่ารักมากๆนะฮะจากนั้นครับ ก็จะเป็นตัวละคร SR ครับ ตัวใหม่ครับ Refresher Bishop ครับ แล้วก็ Mika Star นะฮะสองตัวนี้ครับ Refresher Bishop ครับ ตัวนี้เป็นตัวละครเฉพาะทางครับในสาย PVP นะครับ เก่งมากมี skill สั่งตายด้วยนะครับ แล้วก็มี skill Stealth Mode นะครับ ล่องหนได้นะครับ ผมได้รีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใน description เหมือนเดิมนะครับ ใครเล่น PVP ก็มีไว้ดีนะครับ ใครไม่เล่น PVP ก็ข้ามเลยนะครับ ตัวนี้ ถัดมาครับเป็น Mika Star นะครับ Mika Star เป็นสาย support นะเคาน์เตอร์นะครับ ก็น้องมี skill ต้านทานการหลับได้นะครับเป็นตัว anti ลิลลี่นะแต่ว่าตัวน้องเองเนี่ยสามารถติดหลับได้นะครับอันนี้ก็ตลกดีเหมือนกัน นะครับ ก็สรุปตัวน้องคร่าวๆนะฮะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับข้ามถ้าใครตั๋วฟ้าไม่มีนะข้ามเลย นะครับ ก็อันนี้ทำรีวิวไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับสามารถไปดูได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ description ไว้ให้นะครับ แล้วก็โอเคถัดมาครับมีอัปเดตอะไรบ้าง มี ตัว rerun นะคารินวองจูชิยองใครวองนะครับเป็นตัว rerun นะฮะแล้วก็ มีแพ็กเกจสรรหาพิเศษครับ1 2 แล้วก็3ครับแล้วก็แพ็กเกจสัญญาว่าจ้างตลอดชีพด้วยนะครับในร้านค้า นะครับแล้วก็ในร้านค้าจะมีเพิ่มแพ็กเกจ binary ปรับจูนนะครับ แพ็กเกจพิเศษ binary ปรับจูนครับแพ็กเกจพิเศษ binary set นะครับ มีเพิ่มเข้ามานะครับในร้านค้า แล้วก็จะมีเปิดประชิดอันตรายครับฤดูกาลใหม่นะ ครับอันนี้จะเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ มีอัปเดตที่น่าสำคัญนะ นิดนึงนะครับ ก็คือการปรับปรุงการซื้อของครับ binary set นะ จาก3เป็น5ครั้งครับในร้านค้ากลุ่มบริษัทนะครับ อันนี้ก็ใครที่แบบ ร้านค้ากิวมีตั๋วเยอะๆนะครับก็ แลกเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือไอ้ตั๋วดำนะตั๋ว M ครับ จะเอาไปต้องไปแลกแล้วนะเป็นตั๋วบริการจำลองนะครับ แล้วก็ มันจะมีแยกเป็น3อันนะครับต้องเอาไปแลกอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตั๋วมีอายุ6เดือนนะใครยังไม่ได้แลกนะครับต้องรีบแลกภายใน6เดือนด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นทั้งหมดแล้วล่ะครับของอัปเดตประจำวันที่12นี้นะฮะ นะครับ ก็ย้ำเตือนเพื่อนๆ สักนิดนึงนะครับว่า หลังจากวันที่12เนี่ยวันที่19นะครับ จะเป็น rerun นะครับของ Awake นะ Hilde Awake แล้วก็ Yumina Awake นะครับใครที่ชอบความสามารถของ2 Awake ที่เพิ่งได้รับ buff มาใหม่นะครับ ก็รอเปิดกันได้นะครับ ส่วน ริต้า อาจจะมาวันที่26นะครับสัปดาห์หน้าอาจจะมีอีเวนต์ใหม่ของริต้ามานะครับแต่ว่าตู้ริต้าอาจจะยังไม่เข้านะครับแต่ว่าอีเวนต์นั้นก็เก็บ dash ไว้ได้ นะครับแล้วก็ตรุษจีนครับวันที่2กุมภานะ จะเป็นมินิสตรา Awake นะครับ เตรียมตั๋วดำกันให้พร้อมแล้วกัน นะครับเอาล่ะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของการอัปเดตของ ทางเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยมีข่าว ไฮมากๆนะของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับเพราะมีไลฟ์ครบรอบ2ปีนะครับ เขาก็ประกาศมาครับว่านี่ ตัวละคร ตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามาครับในอนาคตครับจะมีตั้งแต่บนลงล่างเลยนะตัวบนสุดครับเจควอลเกอร์ Awake ครับทุกคน นี่อย่างเท่เลยนะครับมาแล้วนะฮะเจควอลเกอร์ Awake แต่ว่าเป็นสาย Defender นะครับเป็นสาย Defender นะครับไม่รู้ว่าจะมี skill อะไรที่ทำให้จักรกล โดนอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวเจคอันเดิมเนี่ยลงมาจากกลโดน damage แรงขึ้นใช่ไหมแล้วช็อตด้วยใช่ไหม นะครับ Awake อาจจะแบบมี skill แบบ สั่งตายจากกลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่รู้ นะครับถัดมาครับตัวที่2ครับภาพตรงกลางครับ น้องเจียน่านะครับหรือว่าน้องควีนนะ น้องควีนนะครับโอ้โหนี่มาเป็นตัวละคร SR นะครับ อันนี้เป็นสาย sniper นะครับผม ใครที่ อ่านในเรื่อง episode ที่5นะครับ ควีนก็ กลายจาก Replacer นะครับกลายเป็นร่างธรรมดาไปแล้วนะฮะ นี่แหละก็ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นชาร์ลอตนะครับ ชาร์ลอตนี่ตัวละครตัวใหม่เลยนะครับตัวละครตัวใหม่เลยเป็น counter pass นะครับชาร์ลอต นะครับคล้ายๆจูนออฟอาร์คเลยนะ เหมือนเลยนะครับชาร์ลอต นะครับแล้วก็จะมี episode ที่8ครับเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เนื้อเรื่องนี่น่าติดตามมากๆนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมาก โอเคแล้วครับงั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับก็ทิ้ง ตัว ความน่าสนใจของเกาหลีไว้นิดนึงนะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปโอหน้าครับสวัสดีจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปจะเอา teaser ของ episode ที่8มาลงด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
I gotta walk put on the platform. The other put on the train. I'm going back to you. To where that for and I change.
물러서시죠, 아스모데우스. 아무리 당신이라도 같은 마왕 둘을 상대할 순 없을 텐데요.
같은 마왕이라. 어린 것들이 꽤 재밌는 말을 하는군. 좋아. 지금부터 격의 차이가 무엇인지 가르쳐주마.